เอ้าปอน
นี่หมวยทำงานโรงงานเหรอเฮ้อก็เพื่อนกันนี่เนาะคนนึงก็แม่ค้าคนนึงก็สาวโรงงานส่วนเพื่อนฉันก็บ้าจี้ไปคบกับคนระดับล่าง
จะอะไรกับฉันนักหนาฉันก็อยู่ของฉันดีๆไม่ชอบก็ไม่ต้องมาวุ่นวายกันสิ
ก็เธอมาวุ่นวายกับเพื่อนฉัน คิดจะจับเพื่อนฉันไม่ใช่เหรอ
ทำไมเป็นสาวโรงงานมันจะรวยไม่ได้ไง
คืนนี้เต็มที่เลยเว้ยไม่ได้สาวเราไม่กลับ
แหมไอพ่อหนุ่มนักรักถ้าหาได้อะแบ่งให้ฉันสักคนสิ เฮ้ย คืนนี้สงสัยได้กลับแล้วมั้ง
รอฉันแป๊บ ขอไลน์หน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณครับ ได้มาแล้วชื่อหมวย
ไวสุดๆเลยเนี่ยบอกวิธีจีบสาวฉันบ้างดิ
ไม่ยากหรอก ขาลมล้วนๆ
แม่ไม่วางเลยนะมือถือเนี่ยจ้องอยู่ตลอด
ก็คนมัน in love อ่ะเดี๋ยวเย็นนี้ฉันไปกินข้าวกับหมวยด้วยนะตั้งแต่เจอกันวันนั้นอ่ะยังไม่ได้เจอกันอีกเลย
เออว่าแต่คุณหมวยของแกเนี่ยเขาทำงานที่ไหนวะได้ถามเขาไหม
ถามนะ ก็อยู่แถวนี้แหละแต่ไม่ได้บอกว่าที่ไหน
เออกินข้าวมัน
กินอะไรวันนี้
มีอะไรบ้างอ่ะเจ๊
เลือกดูเลย
วันนี้ทำอะไรมากินบ้างเนี่ยน่ากินจัง
วันนี้งานยุ่งไหมหมวย
ยุ่งมากเลยพี่หนูเลยต้องเปลี่ยนเวลากินข้าวเนี่ย
ถึงว่ามากินข้าวเวลานี้ได้อะ
ที่โรงงานออเดอร์เยอะมากเลยต้องเร่งผลิตอ่ะพี่
อ้าวสวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
เอ้าปอน
นี่หมวยเหรอ
อืมเราเองทำไมอ่ะจำเราไม่ได้หรอ
<laughs> อยู่ในชุดนี้จำไม่ได้เลย นี่หมวยทำงานโรงงานเหรอ
ใช่เราทำงานอยู่โรงงานทำรองเท้าอยู่ฝั่งนั้นอะ
อ๋อโรงงานนั้นน่ะเหรออยู่ใกล้ๆกับบริษัทเราเลยนี่ปอน
เออเออ
มาเจอกันก่อนเวลานัดซะงั้นนี่หมวยมีของขวัญมาให้ปอนด้วยนะ
ไม่เอาอ่ะ ซื้อมาแบบนี้เงินพอ
หมวยตั้งใจเลือกมาให้ปอนเลยนะ
เราไม่อยากได้ของเธออ่ะ เงินเดือนก็น่าจะน้อย ทำไมถึงอยากเป็นสายเปย์ซะงั้น
ปอนทำไมพูดแบบนั้นน่ะ คุณหมวยเขาอุตส่าห์ซื้อมาให้แกเลยนะเว้ย
คุณหมวยแหละ ก็แค่สาวโรงงานปะ ไม่ต้องใส่คำนำหน้าขนาดนั้นหรอก ถึงว่าไม่กล้าบอกว่าทำงานอะไร ที่แท้ก็ สาวโรงงานนี่เอง คงอายอะเนอะ ไม่กล้าบอกผู้ชายอะ
ปอน หมวยไม่ได้คิดอายอะไรแบบนั้นเลยนะ ทำไมปอนถึงคิดแบบนี้อ่ะ
รีบกินรีบกลับเหอะ จะเข้าออฟฟิศต่อ
เอ่อพี่แป้งเดี๋ยวของหนูใส่กล่องก็ได้ค่ะ อ่าเอาเอาอันนี้
สั่งข้าวดิ เอาเหมือนเดิมครับ สองที่ ไอปอน แกพูดแรงไปนะ
แรงตรงไหน ก็พูดปกติ
ไปพูดดูถูกเขาขนาดนั้นอะ
ไม่ได้ดูถูก ฉันพูดความจริง
เขาดูถูกเธอขนาดนั้น ยังมานั่งรอเขาอยู่อีกเหรอ
หนูก็อยากรู้ว่าหนูผิดอะไร เมื่อวานปอนไม่ตอบไลน์หนูเลยอ่ะพี่แป้ง
ที่จริงสองคนนี้เป็นลูกค้าประจำพี่นะ แต่เธอมากินข้าวคนละเวลากันเลยไม่เคยเจอ
ทำไมอ่ะพี่ เป็นสาวโรงงานแล้วมันแย่มากเลยเหรอ
กัน เปลี่ยนร้านเถอะ
ไม่เปลี่ยนอะฉันอยากกินข้าวแกง
งั้นกินคนเดียวแล้วกัน ฉันจะไปกินข้าวปากซอย
ทำไงได้อ่ะพี่ ก็หนูชอบปอนเขาไปแล้วอ่ะ
เอ้า รับอะไรดีคะ
เอาสองอย่างเนี่ยครับ
โอเคค่ะ นั่งรอเลยนะคะ
เอ่อ ผมนั่งด้วยได้ไหมครับ
ฮ่า เพื่อนฉันถูกสาวโรงงานหลอกซะแล้ว
ทำไมพูดแบบนี้วะ ฉันไม่ได้ถูกหมวยหลอกนะเว้ย
ก็เดือนที่แล้วดูข้างรักจังเลยนะ กินแต่ข้าวแกง ตอนเย็นก็ไปรับไปส่ง
ก็แกไม่ไปเป็นเพื่อนฉันนี่หว่า
ฉันไม่อยากเจอหน้าสาวโรงงานนี่ ทำตัวไม่ถูก
หมวยอ่ะเขาคงไม่ได้คิดอะไรกับแกแล้วแหละ ไปเจอก็คงไม่เป็นไรหรอก
อืม ไม่รู้ดิ แค่ไม่อยากเจอหน้า เออ แล้วแน่ใจได้ไงว่าไม่คิด หมวยก็ชอบฉันมาก่อนแกอีกนะ หมวยจะรับของออนไลน์มาขายกันว่าดีไหม มีอาชีพเสริมด้วยอย่างว่าแหละ
คนเขาทำมาหากินอ่ะก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ แกจะแซะให้ได้อะไรขึ้นมา แกอยู่เฉยๆไปเถอะ
โห ตั้งแต่มีแฟนนี่ดุกับเพื่อนจังเลยนะ หลงเมียเหมือนกันนะเราอะระวังจะถูกหลอก
ฉันรู้ว่าหมวยเป็นยังไงอ่ะเขาไม่ได้เป็นแบบที่แกพูดหรอกไอ้ปอน
ไปไม่รอดหรอก ระวังเหอะ เพื่อนเตือนแล้วนะ
คนมีความรักนี่เขาอารมณ์ดีจังเลยเนาะ
พี่ก็พูดไป วันนี้หนูเอาอันนี้ค่ะ
โอเค
แม่ค้าเอาที่ตักอยู่เนี่ย อันเนี้ยเลย
แต่นี่มันของลูกค้าอีกคนนะเขามาก่อน
ตักใหม่ดิ ฉันหิว ขอก่อน เอาไหมฉันก่อน
กรุณารอคิวด้วยนะคะ
อย่าให้ต้องพูดซ้ำนะ คนยิ่งหิวอยู่
แต่ฉันมาก่อนนะ จะมาแซงคิวแบบนี้ได้ไง
อ้าว ไม่รู้ดิว่ามาก่อน ปกติไม่อยู่ในสายตาอยู่แล้ว
เฮ้ย อะไรวะปอน
ก็เพื่อนกันเขามาแซงคิวหมวยอะค่ะ
โห ฟ้องซะด้วย เดี๋ยวนี้กล้านะ
ไม่เป็นไรค่ะถึงจะแซงคิวฉันก็ตักให้คนที่มาก่อนอยู่ดี
เฮ้อ ก็เพื่อนกันนี่เนาะ คนหนึงก็แม่ค้า คนหนึงก็สาวโรงงาน ส่วนเพื่อนฉันก็บ้าจี้ ไปคบกับคนระดับล่าง
ทำไมพูดแบบนี้วะ ฉันไม่คิดเลยว่าแกจะพูดแบบเนี้ย
ฉันสิ ไม่คิดว่าแกจะหลงผู้หญิงได้ขนาดเนี้ย
แต่แกทำไม่ถูกนะเว้ยปอน แบบเนี้ยมันนิสัยเสีย
ก็อย่างว่าแหละ คนไม่เคยมีแฟนอ่ะ พอมีเข้าหน่อยอ่ะ ก็ลืมเพื่อนลืมฝูง
จะอะไรกับฉันนักหนา ฉันก็อยู่ของฉันดีๆ ไม่ชอบก็ไม่ต้องมาวุ่นวายกันสิ
ก็เธอมาวุ่นวายกับเพื่อนฉัน คิดจะจับเพื่อนฉันไม่ใช่เหรอ
หยุดว่าหมวยได้แล้ว
เข้าข้างจังเลยนะ ฉันจะรอดูว่าพวกแกจะไปกันรอดไหม ความรักปัญญาอ่อน ทุย ไม่กินละข้าว
ไม่เป็นไรนะ ปอน เฮ้ย แกดูงานตรงนี้ให้ฉันหน่อยดิ เนี่ย ฉันว่าตรงนี้มันผิดว่ะ แกช่วยดูให้ฉันหน่อยดิ
ฮัลโหล อะไรวะ ธนาคารโทรมาอีกแล้ว
ฉันไปแล้วนะเว้ย โชคดีนะ
นี่แกลาออกจริงดิ
ใช่ ฉันจะไปช่วยหมวยทำธุรกิจส่วนตัว ตอนเนี้ยค้าขายออนไลน์ได้เงินดีมากเลยนะ
คิดดีแล้วเหรอ โง่ปะ งานดีๆมีให้ทำไปค้าขายออนไลน์เนี่ยนะ
ถ้าแกได้คุยกับฉันอ่ะ แกก็จะรู้ว่าธุรกิจของหมวยกับฉันอ่ะไปได้ดีแค่ไหน
ฮะ เพอเจอร์ฉันจะรอดูวันที่แกล่มจม โห มันไปได้ไกลขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เสร็จแล้วเหรอคะ
โห รวยขนาดนี้เลยเหรอวะ สวยขึ้นด้วย เสียดายวะ
งั้นเราไปกันเถอะค่ะ
หมวยล่ะ ทำไมไม่ออกจากโรงงานอีก
ก็หมวยมีกันมาช่วยแล้วไง แล้วกันล่ะ โอเคไหมที่ออกจากงานมาทำตรงนี้
โอเคสิ รายได้ดีกว่าตั้งเยอะ กันว่าเรามาทำเป็นบริษัทของตัวเองดีกว่า
ขอบคุณนะ ที่สู้มาด้วยกันจนวันนี้
กันสิต้องขอบคุณหมวย หมวยเก่งมากเลยนะ ทีเนี้ยเราก็แต่งงานได้แล้วเนาะ เดี๋ยวกันต้องไปรับของอ่ะ หมวยจะไปด้วยกันไหม
ไม่อ่ะ หมวยว่าจะจัดการเรื่องโฆษณาก่อน
งั้นเดี๋ยวกันรีบกลับมานะ
อืม ปอน
บ้านหมวยเนี่ยสวยเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ใช่บ้านหมวยคนเดียวหรอก บ้านของหมวยกับกันต่างหาก เราสร้างมาด้วยกันอะ
ไอ้การน่ะเหรอ คนไม่เอาไหนแบบนั้นจะมีปัญญาได้บ้านอย่างนี้เหรอ ปอนรู้ว่าหมวยเก่ง นี่คงหาเลี้ยงให้กันสินะ
เราสองคนช่วยกันหาต่างหาก ไม่มีใครเลี้ยงใคร
ปอนพลาดผู้หญิงดีๆอย่างหมวยไปได้ไงเนี่ย จะว่าไปปอนก็ยังรู้สึกกับหมวยเหมือนกันนะ
รู้สึกอะไรอะปอน รู้สึกว่าหมวยเป็นแค่สาวโรงงานหรือเปล่า
ยังรู้สึกชอบหมวยเหมือนวันแรกที่เจอไง แล้วหมวยล่ะ ยังรู้สึกกับปอนไหม
รู้สึก รู้สึกมากด้วย ไม่ทราบว่าวันนี้มาทำไมหรอ
หมวย ตอนนี้ปอนลำบากมาก อยากได้เงินสักก้อน
ไม่ให้
ไอ้กัน
แกนี่มันทุเรศนะ ก่อนหน้านี้ด่าพวกฉัน แต่ตอนเนี้ยมาขอเงิน
แล้วไง ฉันมาขอหมวย ไม่ได้ขอแก แล้วหมวยก็ให้ฉันด้วย
ฉันพูดตอนไหนว่าจะให้
ไหนบอกว่ารู้สึกกับปอนเหมือนเดิมไง
ใช่ ก็รู้สึกรังเกียจไง แล้วก็รังเกียจมากขึ้นด้วย
ทำมาเป็นพูดดี ไม่ใช่ไอ้กันหรอที่มาเจอและรีบเปลี่ยนคำพูด
ฉันเป็นคนไลน์ให้พี่กันมาเองแหละ จะได้มาฟังคำพูดเน่าๆของแกไง
แกมาดูความสำเร็จฉันถึงที่นี่เลยเหรอ ไม่บอกฉันก่อนล่ะ
เฮ้ยกัน ฉันนี่ดีกับพวกแกสองคนจริงๆ พวกแกเก่งมาก ตอนนี้ฉันลำบากว่ะ ขอเงินสักก้อนดิเพื่อน
เพื่อน โอ้โห คำนี้อะนะ คนอย่างแกอะฉันไม่นับเป็นเพื่อนมานานละ
ฉันขอโทษว่ะ ตอนนั้นไม่ตั้งใจจริง
ทุเรศตอนนั้นว่าพวกฉันขนาดนั้น แล้วนี่ยังหน้าด้านมาขอเงินอีกเหรอ
แกอะคิดว่าแกดีนักเหรอวะไอ้ปอน ก่อนหน้านี้ดูถูกฉันยังไงอะฉันไม่เคยลืมเลยนะ
ๆ เออ ตอนนั้นฉันปากไม่ดีจริงๆอ่ะ ขอโทษนะ
พอจะเอาเงินก็มาพูดดี ตอนนั้นรังเกียจฉันมากไม่ใช่เหรอ ทำไม เป็นสาวโรงงานมันจะรวยไม่ได้ไง
อย่าว่าแต่แกรังเกียจฉันเลย พวกฉันสองคนอ่ะก็รังเกียจแกเหมือนกัน
ตอนนี้ฉันลำบากมาก ช่วยฉันหน่อยนะ
แกลืมไปแล้วเหรอวะ ว่าแกเคยทำอะไรกับหมวยไว้บ้างอ่ะ
เฮ้ยกัน แกเห็นแก่ความเป็นเพื่อนของเราเหอะ
ฉันไม่นับแกเป็นเพื่อน ตั้งแต่วันที่แกแช่งให้ฉันล่มจมแล้ว คนแบบเนี้ย ฉันไม่คบ ออกไป
เชิญค่ะ
ออกไป